พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
ซุ่ม
โอ้ย
ยกขึ้นมาให้
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับช่องอีสานมือบ่อยาก ตึกป่าเงามาเนี่ยมาตึกป่า นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องตึกป่าได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าจะมีป่าบ่ ดูไม้วันนี้ที่เดิม นะ บ้านแตกบ่ดิ
มืดอีกแล้ว
โอเค ไปเอาพ่น พ่อจะหวานแหแล้วเด้อ อ่า นี่ ไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกันโอ้ เฮ้ย เฮ้ยให้อยู่หอมขอหอมให้อยู่ ลุ้นกัน หอมให้แล้วให้แล้ว
มันมองไม่เห็นนะ
ส่วนมากมันสิมักอยู่จังไง น้ำมุมสิ อะไร ไปหยังไปหยัง
เอ้าใส่คนละอันเตีย
ใช่
แหคนละพื้นกับอาพล
ฮะ หาคนละผืนนะ เอาเพิ่นกับเฮ็ดคือเก่าได้แหละ ตอนนั้น มาตึกนู่นใส่ ตกสาคือเก่า อืม
ตัวใหญ่เลย
นี่ ตัวพวกเล็กน้อยทำไม
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันแล้ว พี่ฟี่จะมีตัวไหม
อ๋อ
ตัวบักใหญ่เลยกันนี่ดิ ปลาดุก ช่องแข้งอีกแหละ ลึดไปลึดมาอยู่นี่อย่ามันออกอีกอย่างนี้ แต่มัน มันเงาซะก่อน
เอาเอาเริ่มเอาหมวกออกก่อนสิ
อาท่านการอาพันหมดหน้าเดี๋ยวหมวกมันจะเปียก
เปียก
อ่ะ
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าว
ซุ่ม
โอ้ย
ยกขึ้นมาให้เบิ่งแน่ ยกขึ้นมา
เอ้ย เอ้ย บิ๊กบิ๊ก นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ
เห็นจัดอย่ามาเจียวเลยล่ะ
บักบิ๊กบิ๊กเลย หนึ่งแต้ม
ตัวใหญ่
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนครับขึ้นก่อน
เอาไปปิ้งให้อร่อย
ตัวบักใหญ่นะครับ จระเข้ยักษ์นะครับ
นี่มันไม่ใช่จระเข้
จระเข้ยักษ์ เอาถังมาเร็วๆพี่พี่ทับพี่พี่ พี่เอาถังมา ข้าวหอม ถอยไปอีกลูกถอยไปอีก อ๋อเสียงร้อง
ปลาดุก
โอ้
เห็นไหม นะครับ โอ้บักใหญ่เลย
ไหน
ตัวใหญ่เลย
โอ้ ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ใหญ่บิ๊กบิ๊กเลย หาฝามาปิดเร็วฝามาปิดลูก อาทิตย์ประเทศไปเอาฝามาปิดเร็ว โอ้ นี่
กินบัดบัดปลาตัวบักง่ายนึง เบิ้ง
อีหยังเครื่องต้องอย่างซั่น มองหันมันสิมีกัน นี่อันอยู่อันนี้
โซ่ขึ้นมาให้เบิ่งแน่
ปลาเน่น
กูมึงบ่บอก
โซ่ขึ้นมาให้เบิ่งอีกแน่
ไปไปเอาบัวไป เอาหยังไปใส่เอา
แต่ละพึ่งนู่นนะ
อันนี้ทั้งหน่อยนั่นดิ
ทำให้ใจ
ปลาดุกตัวนั้นกัน
เอายี่สิบเอ็ด
ปลาดุกตัวงาน เป็นลาบ
สามสิบโอ้พอดีนะ
กินล่างหาย
ใส่มอง
มา อ่ะไปเยียนไป ใส่หม่องวะนี่
ใส่มอง
<laughs> เปลี่ยนมาใส่หม่อง
โห
ลงหม่อง แม่
ได้บ่นี่โอ้ย
เฮ้ย ได้
<laughs>
อ่า
โอ้ย
มาอีกหนึ่งตัวข้าวหอม
พี่
เห็นไหม
พี่แค่เอาไม้แสไปจุ่มน้ำแล้วก็เอามาถูตัวแค่เนี้ย
เห็น เดี๋ยว ซูมก่อน
จะไปหนักอะไร
เพียนตะเพียน
หอม เฮ็ดขึ้นหลานนะ
ยกปลาขึ้นมาให้ดูหน่อยสิ
หอมมาจากโลน
เอาเอาสู้คุณแม่เบิ่งนะ บ่หนักเลย น่าจะหนึ่งโล
ถ้าบัตโตล่ะทั้งรวมทั้งคู่
ฟีนจะปักมือเลยเอาคู่ลงมานะ
ไปยังนั่น
บางภาพผู้ความเด้อ
ปลานิน
มันนี่เป็นยังก็ปักมือได้
มีกะ
จากหาอะไร
โอ้
โอ้ยมาทางพี่
อันนี้นี่ลงมานี่นี่
มาสิตกสา
นี่ยาวมัน
ครับ ปลาที่ได้ นะครับปลาดุก ยักษ์ใหญ่ นะครับ ปลาดุกใหญ่ปลาตะเพียน ตัวบักใหญ่และปลานิลนะครับมาไงซ้ำไหนเปรียบเทียบดู นะครับ พอๆกัน นะครับแต่ยาวกว่าขวดน้ำนะครับ แต่ยาวกว่าขวดน้ำ นี่ นี่จะมา เบิ่งเดี๋ยวจะทำเมนูนะครับต้มกับย่างอ่า
อย่าหลังข้าว
ใส่ผงนัวลงไปแล้วก็ตามในมดแดงนะครับตามสูตร แดงมดแดงมดแดง อ่า มดแดงพี่น้องมดแดง สูตรมีหอดไข่ นะครับ มามีไข่น้ำนะครับมีไข่น้ำแซ่บๆระบาดนี่ ถ้านี่จะเป็นเผาปลานะครับเผาปลาตะเพียนใหญ่ครับปลานิ่นนะครับ ตัวบักใจเลยนะครับ เนี่ย ฝ่ามือนะครับ อ่า
มาได้เลย
ย่างปลานะครับ
ไหนลูก
คนย่างปลากับงามงาม
โอ้ย
นะบาท เมนูที่ขาดอะไรนะครับ มาทงหน้าทงไฮทงหน้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำ รสเด็ด อ่าโอเค
รถเด่นรถดัง
พริกครับ พริกพริกพริกไม่ได้พริก <laughs> พริกเยอะ พริกปลูกเองคือเกา อ่า ลงไป ใส่หลายแสบหลาย บักพริก บ่เผ็ดบ่แสบนะครับ ต้องเผ็ดเผ็ดจังเนาะ
เดนซื้อรถนี่
มาชูรสมา
แม่เห็นสอนหน่อยๆอยู่เฮือนว่าสิเอามาตักสู่รถกันลูก
ชูรสนะครับเป็นเทคนิคนะครับ
ล่างว่า
ต้องใส่ชูรสเข้าไป ถึงจะบด
พอ
เออ
กระเด็นใส่ตา
ดอก
อืม
นี่ใส่หนอหน้า
แล้วก็นัวๆให้เข้ากัน
ใส่หลายแสบหลายคือเก่าละ
นัวๆให้เข้ากัน
ใส่หลายแสบหลายนะครับ เทคนิคนะครับ ใส่ลงไปเพื่อไม่ให้มันกระเด็น นะครับ ใส่
จริงที่จริงนั้นเบิด
เที่ยงนี้
ใส่ มาเอาเส้นมันคงลงไปนะครับ สูตรผมเอง ตามเสร็จ ตามด้วย
น้ำตาล
น้ำตาลนะครับ
น้ำตาลทราย
ตาลทรายลงไป นิดนึง
เอาใส่ละจานค่ะ
ตามด้วยมะเขือเทศ
เทศ
นะครับ
น้ำทิพย์
เขือ นะครับ
พอแล้วจานพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
น้ำเก็บมาตะลังบ้าน หนึ่งใส่ลงไปโหลดหน่อยหนึ่ง
สมบอก
บักพี่เอาขึ้นไว้ซะตัวนี้ลูกเอาขึ้นแล้วทั้ง
อืม ขึ้น
ถ้าฉันเอาไว้นะ
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก หนึ่ง สอง อ่าปลาร้านะครับปลาร้า
เคยเอาวัน
เสียงปลาไหลไม่หวานจริง
อย่าขาดนะน้ำปลาร้านะ
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ซื้อช้อนปูนจะตก
สี่โต๊ะน้ำปล
น้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลา
า
ไป แซ่บ
แซ่บจริง
พ่อใส่กี่ช้อน
สอง
ๆสองนะครับนะ โคเล่โคเล่
คุเลคุเล
ตำตำตำเงาะเงาะเงาะเข้าไป หาดีๆข้าวหอมทาดีๆให้เห็น หาดีลูก
น้ำมะขามเปียก
อืมดูหน้าตา ดูหน้าตาส้มตำ
อือหือ
ลูกมึงอยู่ใส่มาพี่
อืม พี่ฟี่อร่อยไหม
อะไร
อร่อยข้าวหอม ข้าวหอมแซ่บปะ
แหบ
ข้าวหอมหันหน้ามาเบิ้งลูกอ่า ครับพี่น้องมากินของกันครับบัดนี้นะครับแซ่บๆต้องกันคือเก่านะครับอยู่ทงไฮทงหน้านะครับ มาครับแซ่บต้องกันนะครับคลิปนี้ก็ขอไปกินข้าวกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ